ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยจะยอมให้หมู่5หมดเพราะเขาจะไม่กล้าลักลอบผ่านเข้ามาเพราะเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งมากเกี่ยวกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายนะคะจะกลัวทางเขตหมู่บ้านเรามากค่ะ
การที่ประเทศไทยมีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งทางบกและทางทะเล ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงตั้งแต่ระดับชุมชนจนระดับประเทศ และจากข้อมูลของศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติด พบว่ากลุ่มนักค้ายาเสพติดประเทศเพื่อนบ้านหรือพื้นที่ชายแดนยังคงมีศักยภาพในการผลิตยาเสพติดและพร้อมที่จะส่งยาเสพติดเข้ามาตามชายแดนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นจำนวนมาก มาที่จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งในจังหวัดตัวอย่างที่มีการดำเนินงานหมู่บ้านแกนหลัก ที่นี่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเป็นช่องทางที่สำคัญจำนวนถึง 11 ช่องทาง
เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องป่าชุมชนเราอะมันมีความสมบูรณ์มากแต่จะมีนายทุนจากข้างนอกนะคะเข้ามาตัดไม้ของเราเพื่อจะไข่ไม้ยกลำทำให้ชาวบ้านเราอะเริ่มจะเห็นแล้วว่ามีคนบุกคนภายนอกเข้ามาแล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องจัดชุดชลบไปช่วยดูแล
คือที่เข้ามาเป็นชลบคือมาช่วยรักษาความสงบในหมู่บ้าน การปราบปรามพวกการทำผิดทางยาเรื่องยาเสพติดแล้วก็เกี่ยวกับลักลอบเข้าเมือง
หมู่บ้านแกนหลักคือหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งในการป้องกันตนเอง และขยายความเข้มแข็งนี้ไปสู่หมู่บ้านโดยรอบเกิดขึ้น โดยการผสานความร่วมมือของคนในหมู่บ้านเป็นหลัก โดยมีกอรมน ส่วนราชการและเอกชน เข้ามาให้การสนับสนุน โดยมุ่งเน้นให้หมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง ปลอดภัยจากยาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์ และปัญหาแรงงานต่างด้าวผู้หลบหนีเข้าเมืองในพื้นที่โดยมุ่งเน้นยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนา 2 องค์กรในชุมชน คือองค์กรผู้ใหญ่และองค์กรเด็กร่วมมือกันในการทำงานแบบเครือข่ายเพื่อการเฝ้าระวัง แจ้งเตือน ติดตาม และรายงาน
คือทุกคนสะดวกค่ะถ้างดไหนคนไม่สะดวกก็เราก็จัดเป็นทีมไปพอเป็นหมู่บ้านต้นกล้าเนี่ยค่ะทางชุดชบสชุดทหารเนี่ยค่ะเขาจะมาร่วมฝึกความเข้มแข็งให้ชลบเราค่ะเมื่อก่อนเราทำแค่ไม่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยนะคะชุดชลบเราก็จะไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยกล้าแต่พอมีกอรมนเข้ามาเนี่ยพวกทหารเข้ามาเนี่ยค่ะเขาจะฝึกให้เราเข้มแข็งกล้าตัดสินใจแจ้งหน่วยงานช่วยอะไรไปร่วมด้วยค่ะ
องค์กรผู้ใหญ่บริหารจัดการโดยคณะกรรมการหมู่บ้านให้มีกระบวนการแสวงหาข้อตกลงใจการแก้ปัญหาของชุมชน ในส่วนขององค์กรเด็กคือการจัดตั้งชมรมเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน Village Youth Club โดยมีรากฐานการนำเทคโนโลยีสื่อสารมาดำเนินการผ่านกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่คนในหมู่บ้าน ที่นี่บ้านสามัคคีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งในหมู่บ้านแกนหลัก Core Village กิจกรรมหมู่บ้านแกนหลักบ้านสามัคคีธรรม จะมีการเตรียมการปฏิบัติการของกองกำลังภาคประชาชน ซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายศูนย์การปฏิบัติที่ 2 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในการเฝ้าระวัง แจ้งเตือน ติดตาม และรายงานผล นำไปสู่การจับกลุ่มผู้กระทำความผิดหลายครั้ง นับเป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่จะนำไปขยายผลให้กับหมู่บ้านอื่นๆ อีก 5 หมู่บ้านโดยรอบ ให้มีความเข้มแข็งในพื้นที่ต่อไป
Core Village หรือหมู่บ้านแกนเนี่ยก็คือ เป็นการสร้างหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวชายแดน ซึ่งรับผิดชอบทั้งหมดณตอนนี้คือ 120 หมู่บ้าน แล้วก็จะมีหมู่บ้านเครือข่าย เพื่อจะเสริมเป็นหมู่บ้านแกนในอนาคตต่อไป อีก 60 หมู่บ้าน เพื่อที่จะรวมพลังมวลชน มาสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน
พี่น้องที่อยู่ตามชายแดนที่กรมน.รับผิดชอบเนี่ยเวลาเราไปทำเนี่ยเราจะเป็นแค่คนกลางไม่อยากให้เขาเข้าใจว่าเหมือนกับเราเขาจะต้องไปสร้างสิ่งใหญ่ให้กับประเทศ เราจะย่อยลงมาสิ่งที่มันวัดได้ดีเห็นผลได้ง่ายก็คือตั้งแต่บ้านเราเองหลังเดียว มาเป็นหมู่บ้านนี่ให้เห็นก่อนมีการขยายไปที่หมู่บ้านเครือข่ายหมู่บ้านแกนหลักก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราจะไม่เน้นปริมาณจะเน้นที่คุณภาพ
โครงการหมู่บ้านแกนหลักได้ทำให้ประชาชนในชุมชนได้ส่งต่อความคิดและวิธีการจากรุ่นต่อรุ่นมีส่วนร่วมและเกิดจิตสำนึกในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่อย่างจริงจัง ส่งผลให้ปัญหายาเสพติดแรงงานต่างด้าวผู้หลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์ในชุมชนลดลง กอรมน มุ่งมั่นบูรณาการประสานงานเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรมผู้นำความมั่นคงดำรงความสามัคคี Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส